Whew, it is really picking up out there. Did you pack everything?
Mama, this ain't my first hurricane. I know what to do.
สวัสดีคอเกมทุก คนในช่อง Mao4K Gamer ครับผมวันนี้เราจะพาทุกคนดำดิ่งสู่มนต์ขลังแห่งแดนใต้
As long as you didn't forget the flashlight and battery.
กับเกม
I said we wouldn't be rushing.
South of Midnight
You didn't waste time at the shelter.
เกมที่จะพาคุณไปสัมผัสเรื่องราวลึกลับของเวทมนต์พื้นบ้านและการผจญภัยที่ไม่เหมือนใคร จิบกาแฟแล้วฟังกันยาวๆ ต้องบอกเลยว่าเกม South ใต้ที่แปลว่าใต้นะ of Midnight ณยามดึกดื่นค่ำคืน ณยามเที่ยงคืน <laughs> นะไม่ใช่แค่เกมแอคชั่นผจญภัยธรรมดาเท่านั้นแต่มันคือนิทานพื้นบ้านสมัยใหม่ครับ Modern Folktale ที่หยั่งรากลึกลงในวัฒนธรรมอันเข้มข้นและมีเรื่องเล่าปรำปราของดินแดนทางตอนใต้ของอเมริกามาเล่ากันอยู่ในเกมเกมนี้ ลองนึกภาพครับผมบรรยากาศ SouthernGothic นะที่มันมีความลึกลับอึมครึม แต่งดงามและเปี่ยมไปด้วยจิตวิญญาณ มันไม่ใช่แค่เวทมนต์ที่เสกมาเปรี้ยงปร้าง นะแต่มันก็คือพลังที่เชื่อมโยงกับธรรมชาติของจิตวิญญาณ เป็นสายใยที่ถักทอกันที่มองไม่เห็นถักทอทุกสิ่งเข้าด้วยกัน เกมนี้จะนำพาเราไปสำรวจภูมิประเทศอันหลากหลายของแดนใต้ครับ ตั้งแต่เมืองเล็กๆที่ดูสงบสุขไปจนถึงป่าลึก หนองบึงอันลึกลับ ซากปรักหักพังที่เต็มไปด้วยเรื่องราว ที่ซึ่งโลกแห่งความเป็นจริงและโลกแห่งตำนานมาบรรจบเข้าด้วยกัน คุณจะได้พบกับสิ่งมีชีวิตประหลาดนะที่หลุดออกมาจากนิทาน ทั้งน่าเกรงขามและน่าอัศจรรย์ใจ นี่คือการเดินทางเพื่อค้นหาความจริงเผชิญหน้ากับอดีตและเยียวยาจิตใจของตัวละครครับ ต้องบอกเลยว่าใครเป็นแฟนเกมอินดี้ที่มีเอกลักษณ์เกมนี้อาจคุ้นเคยกับชื่อ CompulsionGames นะผู้สร้าง We Happy Few เกมที่จะพาเราไปสำรวจโลกดิสโทเปียสุดๆนะการกลับมาครั้งนี้ของพวกเขาเนี่ยมาพลิกแนวทางครับเป็นการสำรวจแดนใต้อันลึกลับ ดินแดนแห่งใหม่ที่เต็มไปด้วยเสน่ห์และความลุ่มลึกยิ่งกว่าเดิม แนวคิดหลักของ South of Midnight ก็คือการนำเสนอ MagicRealism ครับ หรือว่าเวทมนต์สัจจนิยมมหัศจรรย์ ในบริบทของวัฒนธรรมอเมริกันตอนใต้เนี่ยพวกเขาไม่ได้สร้างโลกแฟนตาซีสาครับผม นะแต่หยิบเอาความเชื่อ หยิบเอาเรื่องเล่า หยิบเอาตำนาน และก็หยิบเอาประวัติศาสตร์ผสมเข้าด้วยกันครับผมนะเป็นองค์ประกอบเหนือธรรมชาติอย่างลงตัว เวทมนต์ในเกมนี้ไม่ใช่สิ่งแปลกใหม่ไม่ใช่สิ่งแปลกแยก แต่มันเป็นเพียงส่วนหนึ่งของวิถีชีวิต เป็นส่วนหนึ่งของความเชื่อ และเป็นส่วนหนึ่ง ที่ซ่อนอยู่ในความเจ็บปวดของผู้คน ทีมพัฒนาผมได้ทำการค้นคว้าอย่างละเอียดนะ เกี่ยวกับตำนานพื้นบ้านนะ Folklore นะดนตรีวัฒนธรรม นะและภูมิทัศน์ในแถบมิสซิสซิปปีนะหรือพื้นที่ชนบททางตอนใต้นี่แหละ นะเพื่อจะสร้างโลกที่น่าเชื่อถือ นะพวกเขาต้องการให้ผู้เล่นเนี่ยรู้สึกได้ถึง เหมือนก้าวเข้าไปอยู่ในเรื่องเล่า ก้าวเข้าไปอยู่ในตำนานที่ถูกเล่าขาน นะแต่ในขณะเดียวกันก็ตีความให้มันสดใหม่นะให้มันร่วมสมัย นะแต่มันก็ถือว่าเป็น ความเปลี่ยนแปลงนะที่แสดงออกถึงการเคารพวัฒนธรรมต้นฉบับ งานภาพเนี่ยต้องบอกเลยว่ามีเอกลักษณ์อย่างแน่นอน เห็นแว็บแรกเนี่ยต้องบอกว่างานภาพของเกมเนี่ยมีจุดเด่นนะมีสไตล์ที่ชัดเจนนะ ลืมภาพสมจริงแบบเกม Triple A ไปได้เลย นะเพราะว่านี่คือโลกที่เหมือนหลุดออกมาจาก แอนิเมชัน Stop Motion เพราะง่ายก็คือ มันก็คือตัวละครที่เคลื่อนไหวมีเอกลักษณ์มากๆเพราะว่า มันเหมือนหุ่นที่ถูกสร้างขึ้นมาอย่างปราณีตเสียหน่อยนะแล้วก็ถูกจับให้เคลื่อนไหวเป็น stop motion นะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วตัวละครของโลกและโลกนี้เนี่ยถูกออกแบบให้เป็นเหมือนศิลปะพื้นบ้านเลยนะผสมกับความทันสมัยเสียหน่อย นะแต่ต้องบอกว่าในฉากนี่มีรายละเอียดเยอะมาก อันนี้ผมอาจจะดูไม่หมดด้วยนะที่สะท้อนวัฒนธรรมแดนใต้ของอเมริกา นะไม่ว่าจะเป็นบ้านไม้เก่าๆป่าที่ดูลึกลับนะ โทนสีในเกมเนี่ยก็ต้องบอกว่ามีความสำคัญนะ เพราะว่ามันมีสีสดใสของธรรมชาตินะสีหม่นหมองของพื้นที่ที่ถูกครอบงำด้วยความมืดแสงเงาถูกใช้บรรยายบรรยากาศอันลึกลับครั้งแสงเงาก็นำมาซึ่งความน่าสะพรึงกลัว นะแต่โดยรวมแล้วงานภาพของเกมนี้ก็คือจุดแข็งของมัน เป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆนะแล้วก็ธีมของเกมเนี่ยก็จะเป็นเรื่องเล่าถ้าใครชอบเรื่องเล่า นะใครอยากรู้เรื่องราวที่ซ่อนอยู่ก็ต้องบอกว่าน่าจะหลงรักเกมนี้อย่างแน่นอน ถ้าภาพคือร่างกายเสียงก็คือจิตวิญญาณของเกมเกมนี้ครับผมดนตรีประกอบเป็นหัวใจสำคัญนะที่ช่วยขับเคลื่อนบรรยากาศและเรื่องราวนะต้องบอกเลยว่าดนตรีเนี่ย ได้ถูกผสมผสานแรงบันดาลจากดนตรีพื้นบ้านอเมริกันตอนใต้ครับ ไม่ว่าจะเป็นจังหวะหรือเสียง นำมาผสมผสานนะเพื่อให้เกิดดนตรีประกอบที่แปลกใหม่สภาพแวดล้อมก็มีเสียงครับผมเพราะว่าโลกนี้ถูกสร้างออกมาค่อนข้างสมจริง คำว่าสมจริงคือมีบรรยากาศต้นไม้สัตว์ป่า นะสัตว์ในนวนิยายเพราะฉะนั้นเสียง ambient ก็มีเข้ามาให้ได้ยินกันนะครับผมต้องบอกเลยว่าในเกมเกมนี้เนี่ยมันเกิดเรื่องขึ้นเนี่ยในคืนที่พายุพัดกระหน่ำเมื่อเฮอริเคนพายุพัดเข้ามาทุกอย่างก็ถูกเปลี่ยนแปลงไป HazelFlood หญิงสาวธรรมดาจากเมืองโปรเปโรในรัฐทางตอนใต้ของอเมริกากำลังใช้ชีวิตนะอย่างเรียบง่าย แต่แล้วในคืนหนึ่งที่พายุพัดเข้ามาถล่มเมือง บ้านของเธอถูกทำลาย และที่แย่กว่านั้น แม่ของเธอหายตัวไปอย่างลึกลับท่ามกลางความโกลาหลสิ่งประหลาดก็ได้เกิดขึ้น เมื่อครูตั้นตุ๊กตาตัวโปรดในวัยเด็กของเธอ กลับมีชีวิตขึ้นมา ครูตั้นนั้นได้เปิดเผยความจริงว่าเฮเซลนั้น คือผู้ถักทอผู้มีพลังพิเศษ นะที่สามารถมองเห็นและซ่อมแซม Grand Tapestry นะหรือผืนผ้านะที่เสียหายของโลกใบนี้ ได้อธิบายว่าโลกใบนี้นั้นประกอบไปด้วยสายใยที่เชื่อมโยงโลกและชีวิตเข้าด้วยกันเมื่อสายใยเหล่านี้ขาดหรือเกิดปมก็จะปรากฏสิ่งมีชีวิตอันตรายที่เรียกว่าเพน เพนเนี่ยหรือคำทางพื้นบ้านตอนใต้เนี่ยหมายถึง ผีหรือสิ่งลึกลับนั่นเอง ซึ่งเฮเซลก็ต้องออกตามหาแม่ รวมถึงเรียนรู้นะ ที่จะใช้พลังของเธอนะระหว่างทางนั้นที่เธอเดินทางเธอก็ได้พบกับตัวละครมากมาย ไม่ว่าจะเป็นนักดนตรี นะชาวบ้านแปลกๆนะสิ่งมีชีวิตในตำนานต่างๆนะการเดินทางของเฮเซลนั้นได้นำพาเธอไปยังสถานที่ต่างๆ ในอเมริกาตอนใต้นะทั้งป่าพรุอันลึกลับ เมืองร้างที่มีอดีตเลวร้ายนะสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ถูกซ่อนอยู่ หรือและเธอค้นพบการหายตัวไปของแม่เพื่อเชื่อมโยงประวัติศาสตร์ของตระกูลของเธอ เข้ากับความลับที่ถูกปิดบังมานาน ในการค้นหาความจริงครั้งนี้ เฮเซลจะต้องเรียนรู้นะที่จะต้องยอมรับมรดกทางวัฒนธรรมของเธอเผชิญหน้ากับบาดแผลในอดีตและค้นพบว่า ผู้ถักทอนั้น ไม่เพียงแค่ถักทอสิ่งของ แต่รวมถึงถักทอความสัมพันธ์ ความทรงจำและความหวังของผู้คนอีกด้วย นั่นก็คือหน้าที่ของผู้เล่น หรือก็คือเฮเซลนั่นเอง ระบบการเล่นของเกมเกมนี้ ต้องบอกเลยว่าเกมนี้นะจุดเด่นของมันก็คือการถักทอครับพลังพิเศษของเรา การต่อสู้และการแก้ปริศนา เกม South of Midnight นะต้องบอกเลยว่าไม่ได้มีดีแค่เนื้อเรื่องและบรรยากาศนะแต่ระบบการเล่นเนี่ยก็น่าสนใจมากนะเพราะว่าหัวใจของมันก็คือการถักทอนั่นเองนะพลังเวทมนต์อันนี้เนี่ยเป็น ทุกสิ่งทุกอย่างในเกม แกนหลักของ Gameplay นะก็คือเฮเซลตัวเอกของเราเนี่ยใช้พลังที่หลากหลายรูปแบบได้ ซึ่งพลังนี้ก็ไม่ได้แค่ทำให้ตัวเอกต่อสู้ได้ มันเป็นพลังที่สามารถทำให้เราไปในที่ต่างๆได้นะ ไม่ว่าจะเป็นเคลื่อนที่ไปในที่ต่างๆนะใช้เส้นด้ายในการถักทอห้อยโหนนะใช้เป็นอะไรนะ ปีนป่ายเชือกปีนป่ายนะใช้เป็นสะพานนะใช้เป็นร่มร่อนได้นะใช้ได้ทุกอย่างที่เราต้องการในการเดินทางต่างๆนะใช้เป็น zipline ยังได้พวกนี้ มันใช้ได้เยอะมากนะรวมถึงใช้พลังนี้ในการแก้ไขปริศนาไม่ว่าจะทำไปจัดเรียงสิ่งของนะซ่อมแซมเส้นทางนะ หรือว่าใช้พลังเพื่อกระตุ้นกลไก นะเราสามารถมีปฏิสัมพันธ์กับสิ่งแวดล้อมได้ เมื่อเรายาสถานที่ที่เสียหายด้วยความมืด เราจะสามารถดึงวัตถุ นะหรือสามารถอ่านความทรงจำที่ตกค้างอยู่ในสถานที่แห่งนั้นได้ เพื่อเราจะได้รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นในสถานที่แห่งนั้นและเราต้องไปไหนต่อไป การต่อสู้ต้องบอกเลยว่า เกม Hack and Slash ล้วนๆนะไม่ว่าจะเป็นใช้สายใยนะโจมตีจากระยะไกล หรือว่าใช้ควบคุมหรือจำกัดการเคลื่อนไหวของศัตรู นะรวมถึงการต่อสู้นะ ที่เฮเซลเนี่ยจะสามารถต่อสู้ด้วยพลังระยะไกลได้นะผสมผสาน combo นะเข้ากับสภาพแวดล้อม นะส่วนครูตันเพื่อนซีลูกตาของเราเนี่ยสามารถเข้าครอบงำร่างศัตรูบางชนิดได้นะและใช้พวกมันในการสำรวจได้ด้วย รวมถึง ศัตรูเนี่ยก็จะมีหลากหลายรูปแบบนะตามศัตรูตามที่เคยเล่นเกมมาเนี่ยก็จะพบมากเลยนะเพราะฉะนั้นศัตรูมันก็จะมีรูปแบบการเคลื่อนไหว นะรูปแบบพฤติกรรมนะรูปแบบของจุดอ่อนที่เราต้องเรียนรู้แล้วก็ รับมือกับมัน การสำรวจในเกมครับโลกในเกมเนี่ยไม่ใช่ Open World เต็มรูปแบบครับแต่เป็นแบบ Linear นะเป็นแบบเส้นตรงนั่นเองนะแต่ว่าเส้นตรงนี้ก็ค่อนข้างกว้างหน่อยนะอาจจะบอกว่าเป็นกึ่ง Open World ได้มั้งเพราะว่าผู้เล่นเนี่ยสามารถสำรวจเส้นทางลับเพื่อค้นหาไอเทมค้นหาความลับหรือว่าค้นหาเรื่องราวที่ซ่อนอยู่ในเส้นทางที่เราเดินไปเส้นตรงเนี่ยแหละนะซึ่งการเขาเรียกอะไรค้นหาความลับ สามารถทำให้จะได้พลังใหม่ๆหรือว่าอาจจะได้แก้ปัญหาในพื้นที่ใหม่ๆได้นะปริศนาในเกมที่ก็ต้องผูกโยงเข้ากับพลังการถักทอในสภาพแวดล้อมของตัวเอกได้นะค่อนข้างดีเลย นะเพราะบางทีเนี่ยเราก็ต้องอาศัยพลังเนี้ยในการหาคำใบ้ในการแก้ไขปริศนาด้วยนะ ต่อต้องบอกครับผมว่าเกมเกมนี้เนี่ยเนื่องจากมันเป็นเกม แนวแอคชั่น Hack and Slash ด้วยเกมแก้ปริศนาด้วยเกม เดินทางสำรวจด้วย นะรวมๆเกมมาก็น่าจะเป็นเกม แนวทั่วๆไปนะที่เล่นๆกันอยู่นะเพราะฉะนั้นเนี่ย สำหรับคนที่ชอบเนี่ยก็จะน่าจะเป็นสายเสพเนื้อเรื่องเสพบรรยากาศใหม่ๆว่าเกมนี้เนี่ยจะพาคุณดำดิ่งไปกับเรื่องราวอย่างแน่นอนชื่นชอบพวกการศิลป์นะสนใจวัฒนธรรมนะแต่บอกเลยว่า สำหรับคนที่ชอบ combo นะสาย action combo นะสายอะไรเขาเรียกอะไรสาย parry <laughs> สายบล็อก parry ก็ต้องลองดูรีวิวดูแล้วกัน นะว่าเป็นยังไงนะครับผม นะสำหรับคนไม่ชอบ เกมที่มี ความหนืดนิดนึง นะเพราะเราต้องเดินทางลองแก้ปริศนาใช่ไหมมันจะช้าหน่อยนะใครแบบต้องการ gameplay รวดเร็ว ในการต่อสู้ก็อาจจะไม่ใช่แนวเหมือนกันโดยรวมแล้ว South of Midnight ก็ค่อนข้างจะเป็นเกมที่ปกติทั่วไปแต่มีการนำเสนอ เรื่องราวที่ค่อนข้างสดใหม่นะแล้วก็ ต้องบอกว่าเป็นอีกเกมหนึ่งที่ไม่ควรมองข้ามแล้วกันนะครับผมก็ต้องลองไปเล่นกันดู ว่าใครเล่นแล้วเป็นยังไงนะทุกคนคิดว่าลองไปเล่นกันดูแล้วก็คิดว่าเป็นยังไงครับ South of Midnight น่าสนใจไหมชอบอะไรมากที่สุดในเกมนี้ครับลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ นะในช่องคอมเมนต์ข้างล่างนะครับผมนะแล้วก็อย่าลืมครับผมช่องผม Mao4K Gamer เนี่ยสามารถสมัครเป็นสมาชิกกันเข้ามาได้นะซึ่งสมาชิกสามารถดูคลิปรีวิวได้ก่อนใครนะครับผมรวมถึงสามารถดูคลิปที่ผมติดเอาไว้ได้พวกเหล่าคลิปที่ติดแดงติดเหลืองทั้งหลายสมาชิกก็ยังดูได้นะครับผมแต่ คนที่เป็นผู้ติดตามก็จะดูไม่ได้ไปนะครับแล้วมารอลุ้นกันครับว่าผมจะรีวิวอะไรเป็นเกมต่อไป